ครับนักเรียนครับตอนนี้ต่อไปเป็นตอนที่สามนะในชั้นม สอง ตอนที่สาม มันเป็นเรื่องใหม่แล้วนะ เป็นเรื่องวิธีการหารากที่สองแต่ไม่ได้ไปพูดในกรณีที่ครูสรุปข้อหนึ่งกับข้อสองมาแล้วนะแต่ครูมาพูดในกรณีของการแยกตัวประกอบ อ่ามาพูดในกรณีของการแยกตัวประกอบ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นการแยกตัวประกอบนักเรียนเรียนมาแล้วจากชั้นประถมปีที่หก การแยกตัวประกอบนั้นหมายความว่าตัวประกอบจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหม นะหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะก็ได้ ถ้าเรานำมาใช้ในเรื่องของการหารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบ นักเรียนดูจากตรงนี้เลยครับ อ่ะ ในการแยกตัวประกอบครูครูอธิบายเรื่องการแยกตัวประกอบก่อนอย่างอย่างอย่างเช่นครูบอกว่า จง แยก ตัวประกอบ นะจงแยกตัวประกอบ ของ จำนวนต่อไปนี้ ของจำนวนต่อไปนี้ นะจงแยกตัวประกอบของจำนวนต่อไปนี้อย่างเช่นในข้อที่หนึ่งอย่างเช่นถ้าครูให้แยกตัวประกอบของสี่ เห็นไหมมันจะแยกตัวประกอบของสี่ได้เป็นสองคูณสอง อย่างนี้เขาเรียกแยกตัวประกอบอย่างนี้ตัวประกอบมันอยู่ในรูปของจำนวนอะไรครับจำนวนเฉพาะ อ่า หรือข้อที่สองถ้าแยกตัวประกอบของแปดมันก็คือสองคูณสองคูณสองอย่างนี้เรียกว่าจำนวนตัวประกอบที่อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะ เข้าใจนะ ประเด็นที่สามอ่ะครูบอกว่าสิบหก สิบหกเนี่ยมันมีการแยกได้สองวิธี ถ้าเราแยกตัวประกอบอยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะมันจะได้อย่างนี้ เห็นไหมมันจะแยกได้อย่างนี้ หรือถ้าเราไม่แยกตัวประกอบอยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะก็ได้ เห็นไหมถ้าไม่แยกอยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะใช้วิธีหลักการแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปผลลัพธ์ออกมาของตัวประกอบที่ออกมาให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะหรือไม่อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะแล้วนำมาใช้ในเรื่องการหารากที่สองได้ครับ ได้นะครับเข้าใจนะเอาดูสักข้อก็ได้ข้อที่สี่ ถ้าข้อที่สี่ครูแยกตัวประกอบในรูปนี้อ่า สิบแปดอย่างเนี้ยเห็นไหม สิบแปดถ้านักเรียนแยกนักเรียนก็จะแยกได้เป็นอะไรครับสองคูณสามคูณ สามเห็นไหม สองสามหก หกสามสิบแปดเห็นไหมมันก็อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะ โอเคไหมครับหรืออ่ะครูแยกให้อีกกรณีเอาชักข้อที่ห้าก็ได้ ข้อที่ห้าถ้ากรณีที่มันเป็นลบ อย่างเช่นเป็นลบยี่สิบเจ็ด อย่างเนี้ย เวลาเธอแยกตัวประกอบมันจะได้ลบสามคูณลบสามคูณลบสาม เข้าใจนะ มันจะแยกได้ลบสามคูณลบสามคูณลบสามนักเรียนต้องแยกตัวประกอบให้เป็นด้วยนะครับมีเยอะแยะเลย นั่นคือหลักของการแยกตัวประกอบตามที่เราเรียนมาแล้วจากชั้นประถมปีที่หกแต่ประถมปีที่หกนั้นเราแยกตัวประกอบผลลัพธ์ต้องให้ได้จำนวนเฉพาะ แต่พอมาเรียนในระดับมัธยมแล้วเนี่ย เราจะแยกให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะก็ได้ แล้วเรานำมาใช้ในเรื่องการหารากที่สองโดยวิธีการแยกตัวประกอบ นักเรียนเข้าใจนะ ครูทบทวนให้แล้วนะเรื่องของหลักการแยกตัวประกอบของจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบหรือเศษส่วนก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเศษส่วนอ่ะดูข้อที่หกก็ได้ ถ้าเป็นเศษส่วนอย่างนี้สมมติว่าถ้าเป็นเศษ อ่าเศษอะไรดีเศษสี่ส่วนยี่สิบห้าอย่างเนี้ย เห็นไหมเราก็แยกตัวเศษตัวเศษมันแยกได้เป็นอะไรเป็นสองคูณสอง ตัวส่วนมันแยกเป็นอะไรห้าคูณห้าเห็นไหม เราก็สามารถแยกตัวประกอบได้หรือบางทีเธอเขียนในรูปนี้ก็ได้นะ สี่ส่วนยี่สิบห้าก็จะเท่ากับเศษสองส่วนห้าคูณกับเศษสองส่วนห้าเห็นไหม นั่นคือหลักของการแยกตัวประกอบในรูปของผลคูณ อาจจะอยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะหรือไม่อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะก็ได้ทศนิยมก็เหมือนกันนะครับ อ่ะดูข้อที่เจ็ดข้ออ่ะทศนิยมอย่างเช่นถ้ากูแยกว่า ศูนย์จุดศูนย์เก้า อย่างเนี้ย มันแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรเห็นไหมมันก็จะแยกได้เป็น ศูนย์จุดสาม คูณกับ ศูนย์จุดสาม เห็นไหมครับ มันก็แยกได้เยอะแยะเลยโอเคนะ เราจะนำหลักเกณฑ์ของการแยกตัวประกอบเนี้ยไปใช้ในการหารากที่สองของจำนวนจริงใดๆต่อไปนี้อ่ะนักเรียนดูตัวอย่างเลยครับ นักเรียนดูตัวอย่างเลยนะครับ อ่ะตัวอย่างบอกว่างี้ ตัวอย่าง จงหารากที่สอง ของ จำนวนต่อไปนี้ จงหารากที่สองของจำนวนต่อไปนี้โดย การ แยก ตัว ประกอบ อ่ะเขาระบุเลยให้เธอแยกโดยการแยกตัวประกอบ ครูยกเลยข้อที่หนึ่ง รากที่สองของสี่ เขาให้เราแยกตัวประกอบรากที่สองของสี่โดยไม่ใช่หลักเกณฑ์ที่ครูพูดคราวที่ผ่านมานะ เราใช้วิธีการแยกตัวประกอบ นักเรียนดู เพราะฉะนั้นรากที่สองของสี่เราก็แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรครับ สองคูณสอง เห็นไหม นักเรียนก็จะดูว่า จำนวนจริงที่อยู่ภายใต้รากมันเหมือนกันสองตัวเห็นไหมที่เราแยกมามันเหมือนกันสองตัวและเป็นจำนวนเฉพาะด้วย แล้วมันเป็นรากอันดับที่สองเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์เขาบอกว่าไงถ้าจำนวนของการแยกตัวประกอบที่อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะสองจำนวนที่มันเหมือนกันเนี่ย เวลาเธอถอดรากที่สองออกมาแล้วเนี่ยให้ดึงออกมาหนึ่งตัว ให้ดึงออกมาหนึ่งตัวก็คือสอง อย่างนี้เรียกว่ารากที่สองที่เป็นบวกจบ นี่คือคำตอบเพราะฉะนั้นจึงสรุปว่ารากที่สองของสี่ที่เป็นบวกคือสอง นะแต่เราทำในรูปของการแยกตัวอะไรตัวประกอบ นักเรียนต้องเข้าใจแล้วดูดูที่โจทย์ด้วยนะว่านักเรียนจะทำโดยวิธี ที่ผ่านมาแล้ว หรือจะทำวิธีนี้ดูที่โจทย์ด้วยว่าโจทย์มันอยู่ในรูปอย่างไรอ่ะดูอีกสักข้อข้อที่สอง ก่อนจะไปถึงข้อที่สอง เธอดูอีกวิธีหนึ่งทำอย่างนี้ ดูนะ รากที่สองของสี่มันคืออะไร เมื่อแยกตัวประกอบแล้วมันได้ตัวนี้ถูกไหม สองคูณสองฐานเหมือนกันคูณกันเราใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังเลยฐานเหมือนกันคูณกันมันได้รากที่สองของสองยกกำลังสองเห็นไหม ซึ่งมันคืออะไรครับค่าสมบูรณ์ของสองไงนักเรียน มันก็เท่ากับสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงสรุปว่ารากที่สองของสี่ก็เท่ากับสอง มันขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะทำวิธีไหน อ่ะดูอีกข้อหนึ่งข้อที่สองครูเขียนว่ารากที่สองของแปด เห็นไหมรากที่สองของแปดเพราะฉะนั้นรากที่สองของแปดมันก็คือ สองคูณสองคูณสอง เห็นไหม นักเรียนดูครับเหมือนกันสองตัว ให้นักเรียนดึงมาหนึ่งตัว ส่วนตัวนี้ ไม่ซ้ำแล้ว นักเรียนติดเครื่องหมายรากเหมือนเดิมเลยคือรากที่สองแล้วใส่เลขสองลงไป เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปว่ารากที่สองของแปดจึงถอดรากได้เป็นสองคูณ รากที่สองของสองเข้าใจไหมครับ เข้าใจนะอ้าวแต่ถ้านักเรียนไม่ทำอย่างนี้ดู อีกวิธีหนึ่งก็คือหรือ รากที่สองของแปดมันคือ สองคูณสองคูณสอง แล้วฐานเหมือนกันคูณกันนะเพื่อทำเลขชี้กำลังให้เท่ากับอันดับของรากมันจะได้อย่างนี้ สองยกกำลังสองแล้วคูณกับสอง นักเรียนเข้าใจยังเห็นนะแล้วไอ้ตัวนี้มันเข้าทฤษฎีถูกไหมมันจะได้ค่าสมบูรณ์ของสองตรงนี้ไม่เข้าทฤษฎีก็ติดรากที่สองไปแล้ว แล้วค่าสมบูรณ์ของสองคืออะไรคือสองแล้วตรงนี้ก็เขียนเหมือนเดิมคูณด้วยรากที่สองของสองนักเรียนครับคำตอบออกเท่ากันครับ มันขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะใช้วิธีไหน จะใช้หลักการไหน นักเรียนคงเข้าใจแล้วนะ นะมันขึ้นอยู่ว่านักเรียนจะ เข้าใจวิธีไหนเข้าใจหลักการไหนนี่คือการถอดรากที่สองหรือการหาค่ารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบ อ้าวอีกสักข้อข้อสุดท้ายข้อที่สาม ไหนอีกสักข้อหนึ่ง อย่างเช่นรากที่สองของสิบหก เพราะฉะนั้นรากที่สองของสิบหกถ้านักเรียนแยกออกมาโดยใช้อะไร จำนวนเฉพาะมันจะได้อย่างนี้ ถูกไหมครับ เหมือนกันสองตัวดึงออกมาหนึ่งตัว เห็นไหมแล้วนี่ก็เหมือนกันสองตัวดึงออกมาหนึ่งตัวแล้วมาเขียนในรูปของผลคูณ คำตอบได้สี่ เพราะนั้นจึงสรุปว่ารากที่สองของสิบหกมันจึงเท่ากับสี่ เข้าใจหรือยังครับ นักเรียนเข้าใจหรือยังครับสามข้อแล้วในเรื่องการหารากที่สองโดยการแยกตัวอะไรครับแยกตัวประกอบแต่ถ้านักเรียน ทำอีกวิธีหนึ่งในข้อที่สามนะ ในข้อที่สาม ถ้านักเรียนทำวิธีนี้ ดูนะครับ รากที่สองของสิบหก มันจะเท่ากับรากที่สองของสี่คูณสี่ เห็นไหมเหมือนกันสองตัวดึงออกมาเลยหนึ่งตัว คำตอบเท่ากัน เห็นไหมฮะคำตอบออกเท่ากัน มันขึ้นอยู่ว่านักเรียนจะแยกตัวประกอบ ที่ได้นั้น ตัวประกอบที่ได้มาจะอยู่ในรูปจำนวนเฉพาะหรือไม่อยู่ในรูปจำนวนเฉพาะก็ได้การถอดค่ารากนะการหาค่ารากที่สองโดยการถอดรากเขาเรียกง่ายๆว่าเรียกการถอดรากที่สองนั่นเองแต่เราถอดรากโดยวิธีการแยกตัวอะไรครับตัวประกอบมันก็ได้หรือนักเรียนจะถอดอย่างนี้เลยก็ได้ สำหรับนักเรียนที่เข้าใจ ในเรื่องของเลขยกกำลังดีแล้วนะที่นักเรียนเคยเรียนมาบ้างแล้วอะในเรื่องของเลขยกกำลังอะนักเรียนจะถอดอย่างนี้ก็ได้ หรือ รากที่สองของสิบหกครูเขียนในรูปนี้ เห็นไหม เพราะทำไมเพราะสิบหกมันเกิดจากอะไรอ่ะสี่คูณสี่ แล้วมันได้อะไรสี่ยกกำลังสองเนี่ยมันก็คือค่าสมบูรณ์ของสี่มันก็เท่ากับสี่ไง เห็นไหม นี่คือรากที่สองของสิบหกนะที่เป็นบวก นะนักเรียนจะทำอย่างนี้ก็ได้หรือนักเรียนจะทำอย่างนี้ก็ได้ เยอะนะครับนักเรียน สิบหกเท่ากับครูเขียนอย่างนี้ เธอดูนะสองคูณสองคูณสองคูณสอง มันจะได้ สองยกกำลังสองคูณกับสองยกกำลังสองเห็นไหมนักเรียน นะอย่างนี้ก็ได้หรือนักเรียนเขียนในรูปนี้ก็ได้ ดูนะนักเรียนเขียนในรูปนี้ก็ได้ สองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้ เห็นไหมครับ นักเรียนเข้าใจไหมฮะ สองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้ เข้าใจไหมแล้วตรงนี้ก็ได้อะไร ค่าสมบูรณ์ของสองยกกำลังสองเห็นไหมมันเท่ากับสองยกกำลังสองมันก็เท่ากับสี่เห็นไหมคำตอบออกมาเหมือนกันหมดเลยครับ มันขึ้นอยู่กับว่านักเรียนเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีเลขยกกำลังไหมถ้านักเรียนเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีเลขยกกำลังนักเรียนก็สามารถถอดรากที่สองโดยวิธีการแยกตัวประกอบแหละ แต่ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ในเรื่องของเลขยกกำลังนำไปใช้นักเรียนก็แยกตัวประกอบในรูปธรรมดาอย่างนี้ ได้คำตอบแยกตัวประกอบในรูปธรรมดาอย่างนี้ได้คำตอบ นะแยกตัวประกอบในรูปธรรมดาอย่างนี้ก็ได้ คำตอบแต่ถ้านักเรียนจะเอาทฤษฎีอื่นมาใช้อะไรมาใช้นักเรียนก็ต้องดูด้วยซึ่ง การถอดรากที่สองนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นจำนวนเต็มเสมอไปนะ จำนวนเต็มลบก็ได้ ฮะจำนวนเต็มลบก็ได้ทศนิยมก็ได้เศษส่วนก็ได้หรือตัวแปรก็ได้ซึ่งเราค่อยมาพูดกันในครั้งต่อไปนะครับครั้งนี้ครูเกริ่นไว้ว่า ในการหารากที่สองของจำนวนจริงใดๆก็แล้วแต่ เราหาโดยการแยกตัวประกอบซึ่งไม่เหมือนกับ ที่ผ่านมาตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองมันคนละเรื่องกัน นะนักเรียนต้องดูที่โจทย์ด้วยนะครับแต่ จะคนละเรื่องจะคนละทฤษฎีแล้วก็แต่ข้อสรุปคำตอบมาต้องได้เท่ากันหมด ครับสำหรับม สอง ทั้งหมดในวันนี้ที่สอนไปทั้งหมดสามตอนนะครับ เราก็ จบกันเท่านี้ครับ พบกันคราวหน้าครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย